นี่ DIY นะครับ หน้าร้อนนะครับ ใช้รดหลังคานะครับ เป็นท่อ PVC สี่หุนนะครับ สปริงเกอร์เล็กนะครับ เจาะฝังลงนะครับ ฝังกี่ ฝัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหัวนะครับ ฝังเจ็ดหัว ท่อยาว 4 เมตรนะครับ ใครสนใจทำตามทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานนะครับ หน้าร้อนแบบนี้นะครับ ใช้คลายร้อนนะครับ ได้ดีเลยนะครับ มาแล้วครับ ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ชุ่มฉ่ำ ร้อนๆแบบนี้ ใช้รดหลังคาคลายร้อนได้ดีนะครับ ใครสนใจทำตามทำได้เลยนะครับ